สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านชวกรค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาดูไก่แจ้สวยๆเลยค่ะ กับบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ฝนตกมาหลายวันวันนี้เพิ่งจะมีแดดค่ะ เอาเล่นดินสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ กินกันเป็นกลุ่มๆเลยค่ะ นี่ขาวหางดำนะคะกับเด็กๆนะคะ กินกันใหญ่เลย และนี่ก็เด็กๆอีกกลุ่มนึงค่ะ ตามบรรยากาศบ้านๆนะคะ ตามสไตล์บ้านชวกรค่ะ อาจจะดูรกไปหน่อยนะคะ เพราะว่าของเล่นของชวกรหลายไปหน่อย นี่นะคะ บรรยากาศเย็นๆกระแดดอ่อนๆ นี่กำลังจะขึ้นเป็นพ่อพันธุ์ขาวหางดำค่ะ นี่หางมันบานเลย นี่เลยนะคะ เตี้ยๆสั้นๆเลยค่ะ กำลังเล่นกันนะคะ นี่กับกองทราย นี่นะคะ สีขาวพ่อแม่พันธุ์ก็สั้นๆ ฟอร์มสวยๆค่ะ นี่ เป็นพ่อพันธุ์นะคะ แล้วก็รุ่นลูกนี่ก็จะขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วค่ะ รอโตอีกหน่อยค่ะ นี่นะคะ ผู้ดูแลมีหลายเลยค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งตัวผู้ดูแลนะคะ นี่ ผู้ดูแลเยอะมาก นี่นะคะ เขี่ยหาอาหารเล่นกันค่ะ นี่ กับบรรยากาศยามเย็นๆ นี่นะคะ อันนี้ขาวหางดำค่ะ นี่ ส่วนตัวนี้ก็กำลังจะคัดเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นการพาไก่ออกมาเล่นดินนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆค่ะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนั่นเองหลังจากฝนตกมาหลายวันค่ะ ไม่ได้ลงเล่นดินมาหลายวันนะคะ ถ้าใครอยากชมคลิปบ้านชวกรก่อนใครนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ อยากให้บ้านชวกรพาไปดู ไก่สีไหน เม้นไว้ใต้คลิปเลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย